ซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ พบว่าระดับน้ำในแม่น้ำยมเพิ่มสูงขึ้น ระดับน้ำห่างจากตลิ่งเล็กน้อย เนื่องจากผลกระทบจากพายุวิภาและสภาวะอากาศ ทำให้ในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้น เช่นเดียวกับบริเวณวัดรังนก ตำบลรังนก อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตร ระดับน้ำในแม่น้ำยมเพิ่มสูงขึ้นเช่นกัน ขณะที่ระดับน้ำในแม่น้ำยมที่สถานี Y17 อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตร เพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน 0.21 เมตร ระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งขวา 2.24 เมตร ด้านนายฉัตรชัย ทองปอน ผู้อำนวยการโครงการชลประทานพิจิตรเปิดเผยว่า การบริหารจัดการน้ำขณะนี้ เขื่อนสิริกิติ์ได้ลดการระบายน้ำออกจากเขื่อน ส่วนเขื่อนเจ้าพระยามีการปรับเพิ่มการระบายน้ำ และในพื้นที่จังหวัดพิจิตรมีแผนการพร่องน้ำจากแม่น้ำยมลงสู่แม่น้ำน่าน หากทางพื้นที่ภาคเหนือตอนบนปริมาณฝนลดลง และไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มเติม จะทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำยมยังคงทรงตัวและสามารถระบายน้ำได้ แต่อย่างไรก็ตามยังต้องติดตามสถานการณ์น้ำในแม่น้ำยมอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มต่ำ รวมทั้งบริหารจัดการน้ำเชิงรุก โดยใช้ข้อมูลจากเรดาร์ฝนของกรมอุตุนิยมวิทยา ควบคู่กับแผนระบายน้ำ เพื่อป้องกันผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนให้ได้มากที่สุด